อยู่ในคู่มือเด็กเกรียน อี พี สิบสี่ วันนี้พวกเราจะมาทัวร์ในงานวันเด็กนะครับผม จะเป็นไงไปชมกันเลยครับ
ก็คือคุณครูครับผมขออนุญาตคุณครูศูนย์ทุกคนครับมายืนด้านหลังหน่อยครับเก็บภาพนี้หน่อยมาคุณครูศูนย์ก่อนนะครับเชิญครับทุกคนเลยนะครับทุกคนเลยอ่ามาครับคุณครูศูนย์ครับคุณครูศูนย์มาเลยนะครับ มาเลยครับเบื้องหลังความสำเร็จจริงๆครับ อ่ามาเลยนะครับ อ่าคุณครูศูนย์ก่อนนะครับคุณครูศูนย์ก่อน วันนี้ เราจะได้ตัวไหนลูกอ๋อเสือโอ้เม็กซิโก <laughs> มองมองตัวนี้ลูกมองกล้องนะจ๊ะคนเก่งเอ้ยจ้ะจ้ะจ้ะเออเอายิ้มไว้ยิ้มไว้ยิ้มไว้อืมเอาเก็บภาพเลยเก็บภาพเลยนะครับคุณครูศูนย์ครับเยี่ยมมาก คราวนี้ ผู้ที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดเหมือนกันนะครับท่านนายกท่านรองท่านเลขาท่านปลัดครับและก็ทางพนักงานส่วนตำบลของเราที่สะดวกครับเอาบนเวทีหนึ่งชุดครับมาเลยเรานะครับทางด่านอุดมของเราวันนี้มีมวยบกและก็แจกขนมทั้งไอศครีมรสหวานเมื่อสักครู่ขอบคุณมากๆนะครับทางบ้านดงแดงของเรานะครับก็มีเกมเป่าลูกโป่งนะครับและก็เกมตักหนังยางด้วยตะเกียบนะครับเยี่ยมมากทางหนองบ่อของเรานะครับวันนี้ ครับ น้องอายใช่ไหมชื่ออายเหรอนะครับ
ตากล้องครับตากล้อง
เออ เด็กหญิงกมลการมากมายกมลการโอ้ยน่ารักมากเลยนะครับเป็นคนที่ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส นะครับเบิกบานมากสำหรับใบหน้านะครับ เด็กหญิงปลายกมลบุญเอกมือดังๆให้กับลูกหลานนะครับจากศูนย์พัฒนาเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านครับ เสียงความพร้อมลูก ฟังเสียงดนตรี เอาใส่เอวเลยใส่เอวเลย เอาถึงทำเลยตัวตัวใครตัวเราลูกไม่ต้องมองเพื่อน เอาเพื่อนก็จำไม่ได้ลูกเพื่อนก็จำไม่ได้ มองมองด้านนู้นลูกมองด้านนู้น เอาเสียงเบรกไปดังๆหน่อย แต่งตัวได้สวยจริงๆเลยแต่งหน้า เอาโยกแรงๆโยกทางนั้นอยู่ เอาตามที่ซ้อมมาตามที่ซ้อมมาแล่นหาตะปูแล้วว่ะ เอาเป็นอะไรซาวเป็นอะไร เอาเริ่มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรลูก <laughs> จ้าจ้ามองมองไปด้านหน้าลูกวันนี้เราทำอะไรก็น่ารักนะน้องจิ๋มเนาะไม่ต้องมองเพื่อนด้วยลูกไม่ต้องมองเพื่อน อ่า อ่า ครับ นี่อ่ะคุณครูค่ายอยู่ไหนครับคุณครูค่ายครับคุณครูค่ายต้องมาเต้นด้านหน้าให้กับลูกหลานเราดูนะ จ้ะมองกล้องด้วยลูกคนเก่งเด้อจ้ะจ้ะมองมองทางนู้นมองทางนู้นอืม เอาเริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่เมื่อสักครู่เดี๋ยวทดสอบเสียงก่อน เชิญท่านกำนันนั่งเลยนะครับเชิญท่านกำนันครับผม ท่านกำนันเบียดพี่น้องเราเข้าไปนั่งเลยนะครับเบียดเข้าไป อ่าน้องบีมน้องออร์แกนน้องนุ่นน้องอายน้องรวงข้าวน้องจิ๋มน้องกุ๊บกิ๊บน้องอายน้องนิและก็น้องดูดี อ่าดนตรีมาเลย อ่าดนตรีมาเลยนะครับดนตรีมาเลย อ่า ผู้ที่จะร้องเพลงนะครับพระราชนิพนธ์ครับ มาลงทะเบียนด้วยมาลงทะเบียนด้วยขณะนี้มีแค่สองคนรางวัลละสองพันห้าเนี่ยโอ้โหจะให้แค่สองคนมันไม่เหมาะมันต้องเยอะกว่านั้นหน่อยนะครับมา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  ครับที่จะประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ครับมาเลยครับ
ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินครับ
วันนี้ขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงเรียนครูบาอาจารย์ของเรานะครับทางท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ทางรพสตของเรากับคุณหมอทองนาคแล้วก็น้องๆมาจัดมาเตรียมอย่างดีเลยวันนี้นะครับ ดนตรีมาเลยนะครับถ้าพร้อมตามมาเลย ช่วงแรกถ้าดนตรีขึ้นเนี่ยทราบว่าให้โยกก่อนใช่ไหมลูกให้โยกอ่าอ่านี่นี่มันเอ้ยกูใครเห็น <laughs> เอาแต่ท่านนายกบอกว่า ไม่มั่นใจว่าคุณครูที่สอนลูกหลานของเราเนี่ยเป็นยังไงเพราะฉะนั้นต้องมาตั้งแถวแล้วก็เต้นให้ชมทุกคนว่าอย่างนั้นเอาเสียงปรบมือคุณครูหน่อย มาทุกคนเลยนะครับคุณครูพิมพ์ด้วยคุณครูปุ๊กคุณครูธิดา ไปอยู่ด้านหน้าไปอยู่ด้านหน้าเวทีแล้วก็เต้นให้ลูกหลานเราดู <laughs> จ้าจ้าเออวันนี้วันเด็กใช่ไหม <laughs> อ๋อเนื้อตัวไม่ใช่เด็กหรอ <laughs> น้องคงรู้น้องคงรู้รางวัลที่เราจะมอบให้กับลูกหลานแต่ละชุดนี่เป็นอย่างไรนะครับมาตามที่ช่วยพี่ด้วยจะได้มอบ เป็นชุดเป็นชุดไปเลยวันนี้แขกของเราเยอะจะได้ช่วยกันมอบ อ่า น้องแมนหาไปเรื่อยๆลูกหาไปเรื่อยๆฝากลูกหลานด้วยลูกถ้าไม่ใช่เพลงของเราเนี่ยอย่าเต้นนะลูกพวกเราไม่ได้ซ้อมมา โอ้ยวันนี้ของทางมาแล้วเอาเพลงมาได้นานๆ เดี๋ยวเรื่องกันหลังปีทำลายเก่าละ น่ารักมากลูกจากมองกล้องมองกล้องคุณพ่อคุณแม่กำลังเก็บวิดีโอลูกเออแล้วก็ส่งเฟซส่งไลน์ มาแล้วโยกเลยโยกเลยนี่ตัวอย่างบางตอน อ่าโยกเลยลูกใบหน้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยลูก อ่า เออเอาขอโยกพัฒนาแล้ว ยากจริง เยี่ยมมากครับ นี่ ยิ้มครับยิ้มครับ คุณพ่อคุณแม่เรามาให้กำลังใจ เอาเพิ่มเสียงเพลงนิดนึง เอาเต้นลูกเต้นเต้นเลย เอาเอาที่ที่เราซ้อมมานะลูกที่เราซ้อมมา
ครับตอนนี้เขาเล่นเอ่อเกมครับ
เอาไปต่อแถวต่อแถว
เฮ้ยเฮ้ย สุดยอดเลย
ว่า
ได้ท่าเดียวนี่ละ
คุณครูก็ลืมเอาไม้เอาไม้มาคู่เนี่ย มันดังบ่ ได้นะครับ
จำได้ไหมจำได้ไหม
อ่ากลิ้งลูกบอลให้ลงหลุมหลุมไหนก็ได้ ถ้าลงก็ รับรางวัลไปเลยนะครับเอาเข้าแถวเลยใครจะเล่นนะครับเอาเชิญนะครับ
ตากล้องเล่นครับตากล้องเล่น
กลิ้งยังไงถึงจะลงเอาใช้ฝีมือหน่อย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้
อ้าวไม่ตรงไม่ตรงอ่าช่วยหน่อย อ่าคนต่อไปนะครับ อ้าวแรงไปแรงไป อ้าวขยับมาให้อีกก็ได้อย่าอย่าแจกอย่าแจก
เอ้ ย ดีนะวันนี้แหละมีแอคชั่นนิดหนึ่ง
โอ้ย ว่าถึงจ่อยคุณบอลเลย
รองเท้าอย่างสวยเลยออกใหม่เลย
อ่าคนต่อไปครับคนต่อไป อ้าวเอามอบรางวัลให้
แล้วตอนนี้ประสานดำๆแล้วคือจะเป็น
น้องเขาหน่อยเอาคนละอันคนละอันคนละหอก่อนจะมอบเดี๋ยวเดียวเบิร์ด อ่าเอาคนต่อไปครับคนต่อไป เกมเล่นง่าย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 อ้าวไม่ตรงไม่ตรง อ้าวคุณตองคุณตอง โอ้
น่ารักจริงๆลูกหลาน
เก่งมากเลยนะครับ อ้าว มามาเร็วเกมง่ายๆเกมง่ายๆ
ไปถ่ายแล้วไปไปเอาตัวในเฟซได้เลย
คุณโกกว่ายังไง อ้าวได้แล้วเข้าแถวไว้เลยครับใครจะเล่นเข้าแถวไว้เลย อ้าวคนเต้นมาได้อ้าว
สาวน้อยคนนี้เป็นคนที่เรียบร้อยมาก
คุณตายเบิ่งก่อนคุณตาย เออเกือบได้เกือบได้เล่นก่อนเล่นก่อน โอ้
น่ารักมากลูก
ไม่ต้องแรงนะครับแรงไป
แค่เด็กทุกคนเขาแจกหมด
เอาใหม่นะครับเอาใหม่
ไม่เป็นไรลูกหลาน
โอ้นี่ก็เกือบนะครับ
จบหรือยังลูกจบหรือยัง
ใจเย็นๆใจเย็น
เอาดูเสื้อก่อนดูเสื้อก่อนเลยเพราะว่าภาพไปไกลลูกไปทั่วโลก
ๆอ้าวเลยไปอีกนิดนึง
เออ
ใจเย็นๆใจเย็
ไม่ได้ดึงห่อลูกไม่ได้ดึงห่อ
นๆอ้าวอ้าวอ้าวหลุมอ้าว
อ่าพวกเราชิดกันลูกพวกเราชิดกันเรียนจบแล้วพวกเราชิดกันอ่าที่จับกระลงจาก
ง่าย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 มารับได้เลยนะครับ
ขอเทนกูนั่นแหม่
จาก ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ต้องไป
อ้าวโอเคโอเค
ขอเทนกูนั่น
มาข้างหลังนิดนึงน้องเทียน
เริ่มจับทิศทางได้แล้ว
น้องเทียนขยับมาข้างหลังนิดนึง
มองหันละมองหันละ
อ่าง่าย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 
ขยับข้างหลังนิดนึงอ่า
ไม่ตรงนะครับ <laughs> อ้าวโชคไม่ดีเอาใหม่
ครับผมให้ขออนุญาตนะครับเนื่องจากว่าลูกหลานเราก็เป็นลูกหลานทางอบต
น้องๆหนูๆก็เล่นได้นะครับตัวเล็กๆอ้าวแรง
เด็ก
ผมขออนุญาตครับทางท่านนายกท่านก็เป็นเจ้าภาพอยู่แล้วนะครับ
ไป เข้าแถวเข้าแถวครับ
ที่นี้นะครับเป็นท่านผู้บริหารโรงเรียน
เบาๆนะครับเบาๆถ้าใครทำแรงเนี่ยจะไม่ได้นะครับ
นะครับทุกโรงเรียน และครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นท่านรองเสานิยมรองประสงค์ทองไพพันธ์นะครับ
เบาๆเบาๆโอ้ยนิดเดียวนิดเดียวเอาเบิ่งอาย
ท่านรอง สมชายด้วยนะครับ
ครับ
เขาเฮ็ดเบิ่งอาย
พิธีกร
ท่านรอง
เขาเฮ็ด
ของเรา
ทองใสด้วยนะครับแล้วก็ท่านรองทอง อนุญาตบนเวทีนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับกับลูกกับหลาน
เอาที่สู้น้องเขาได้วะ
อ่าครับ ครับ พระสงฆ์เก็บภาพไปด้วยพระสงฆ์เก็บภาพไอ้แท็กเมื่อสักครู่ด้วย เก็บครับเอาพวกเราเก็บภาพเอาลูกหลานครับลูกหลานมองตรงครับมองตรงนิดนึง อ่าขอบพระคุณครับเอาลูกหลานหันหน้าเข้ามาหาผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีของเราครับหันเข้ามาครับ หันหันเข้ามาหาคุณเออคุณยายคุณตาของเราคุณพี่ของเราหันเข้ามาลูกหันเข้ามา รางวัลนะครับรางวัลนะครับเป็นสองชุดใหญ่ๆเลย เอาชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้ก่อนอ่าโดยผมขออนุญาตนะครับเป็นท่านผู้การโรงเรียนสุรโชติครับเป็นผู้มอบนะครับเป็นตัวแทนของทั้งหมดเลยมอบให้กับลูกหลานของเราแล้วก็ลูกหลานเราจะไปบริหารจัดการในชุดด้วยครับอ่ะจากหนูจ๋าหนึ่งสองสามไปสวยลูกไปสวยครับ ขอบคุณค่ะเอาจับด้วยกันเอาคุณครูรับก่อนเลยเดี๋ยวเก็บภาพเลยเก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อน อ่า ครับผม เดี๋ยวพ่อถวิลเราสักครู่นะครับพ่อถวิลต้องขึ้นบนเวทีในการมอบด้วยเดี๋ยวพ่อสักครู่พ่อจ้าจ้า อ้าวขอบพระคุณท่านผู้บริหารโรงเรียนและก็ขอบพระคุณทางรพสตเราทุกท่านครับขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ ส่วนลูกหลานเราอยู่ก่อนลูกอยู่ก่อนเพราะว่าเราจะมีรางวัลมากนะครับทางบารมีสังฆพันธ์ก็มีรางวัลพิเศษให้กับลูกกับหลานด้วยนะครับเป็นค่าแป้ง <laughs> และค่าอะไรนะคุณครูค่าชุด <laughs> เออ มาเลยครับ ครับเชิญเลยครับสบตเราทุกท่านเลยนะครับสบตเราทุกท่านเลยคุณว่าครับพาพี่ปกครองมาลูกมาเลยอันนี้เป็นเวทีเราท่านเลิศท่านเลิศมาเลยครับผม ท่านกำนันของเราครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งอยู่ตรงกลางนะครับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่เลยนะครับมาเลยมาเลย รบกวนทาง คุณหมอยุพินนะครับคุณหมอ คุณตาของเราประสงค์เราเก็บภาพไปด้วยนะครับเก็บภาพลูกหลานเก็บภาพความสามัคคีของชุมชนเราด้วย ถ้าลูกหลานเรานั่งนี่บังไหม ไม่บังเนาะเอาเอาได้เนาะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เราก็นั่งกันเยอะหรือเราจะถอยไปด้านหลังนิดหนึ่งไหมขึ้นเป็นสองชั้นไหม เออเป็นสองชั้นอ๋อจ้าจ้า อ่าเป็นสองชั้นเพราะฉะนั้นลูกหลานเราขยับก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยครับท่านรองสมบูรณ์สิงห์เทพนะครับท่านใหญ่บุญสมสิงห์เทพเรานะครับก็ขอให้ผู้ที่อยู่เกาหลีมีความสุขภาพแข็งแรงคิดถึงลูกก็โทรมาไลน์มาเฟซมาคราวนี้บารมีสังฆพันธ์อรนุชดอกไม้สดและก็ท่านเลขาสมบูรณ์ศรีคำพาน้ำใจกับลูกหลานเรานะครับ อ่าคราวนี้คุณครูนะครับ อ่าลมเปลี่ยนทิศชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ ครับอ่าคุณครูของเราเองนะลูกคุณครูของเราเอง อ่า ครับผมได้ขอบคุณอ่าไม่เป็นไรเอาเก็บครับเอาเสียงปรบมือกับลูกหลานเราด้วย อ่าแต่ว่าลูกหลานยังไม่ต้องลงเพราะว่า เป็นพิเศษจริงๆปีนี้ทีมที่ขออนุญาตเด้อ ขอให้ผู้ปกครองที่เป็นแม่ที่เป็นใครที่มาครับมายืนด้านหลังลูกตัวเองหนึ่งนาทีเร็วเร็วเร็วเป็นกำลังใจปีนี้อ่ามาเลยมาเลยนะครับมาเลยครับเออมามาขึ้นมาบนเวทีมาหาลูกเจ้าของเลยมาเลยครับมาเลยครับอ่ามาเลยมาเลย อ่ามาเลยนะครับ นี่แม่มาบ่น้อไอ้ป่ายพ่อใหญ่มาบ่น้อปฏิวาดิเออเดี๋ยวก็ขึ้นมามายืนเลยครับเป็นพิเศษนะฮะมาเลยมาเลย อ่า ฝากน้องพงษ์ฤทธิ์ประสานด้วยด้วยว่าทางท่านอาจารย์ผ่องศรีของเราถึงไหนอย่างไร เราจะได้เปิดและก็ร่วมเริ่มกิจกรรมต่างๆมามาหาลูกเต้าเลยไผ่น้อยแม่ขออยู่ใส่น้าบันป้าเดี๋ยวป้าหน้าพ่อมาบอ โอ้รับสองเลย ร้องเพลงใช่ไหม ผู้ที่สมัครในการประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์ให้มาครับทั้งมัธยมทั้งประถมนะครับให้มาพร้อมด้านหลังเวทีเลย อ่าตอนนี้เลยนะครับตอนนี้เลย เราจะได้เริ่มก่อนแล้วก็ค่อยเตรียมการแสดงของดันดมเอาเสียงปรบมือกับลูกหลานของเรา น่ารักมากเลยขอบคุณที่สวยลูกไหว้สวยๆพลังก็จะสิปรบมืออย่างเดียว เอออุ้ยเออจ้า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  เออ จ้าจ้าไปหาทางโล่งบัตรคุณครูมารับด้วย เออพวกเรา ครับอ่าด้านนี้ลูกมามาด้านนี้มาคนเก่งไหมเก่งมาอ่าหนูจ๋ามาด้านนี้ลูกมาด้านนี้มาด้านนี้อ่ามาด้านนี้ครับมาด้านนี้ครับมาด้านนี้ครับโอ้ มายืนเป็นมูมูที่ดอกก็ได้ ก็ลงมาเราโม่ว่าติดเป็นจังหวะใดดอกมายืนเป็นมูเอาอ่าน้องพงฤทธิ์ต่อไปเราจะเนื่องจากว่าด่านอุดมของเราของการแสดงบอกว่ารอในช่วงของการเปิดก็ได้เนาะเพราะว่ายังอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นต้องชม การประกวดร้องเพลงวันนี้คณะกรรมการของเรามีกี่ท่าน มีสามท่านมีใครเอ่ยนะครับอยากจะทราบคณะกรรมการด้วย นะครับแต่ท่านรองสุพจน์ท่านมาแต่เช้าครับผม ครับ สำหรับมวยทะเลนะครับมวยบก มันเหลือเกินครับชกเลยว่าคุณน็อกคุณน็อกนี่พาตะลุหลานตีกันนี่ <laughs> ดีที่มีนวมนะนี่ดีที่มีนวม อ่ะงานนี้คุณน็อกคุณน็อกไม่มีการพนันนะ <laughs> ห้ามบอกว่าป้ายแดงว่าน้ำเงินไหน <laughs> อ้าว ครับผู้ที่จะประกวดร้องเพลงอ่า ครับน้องหยองน้องหยองส่งชื่อมาทุกคนหรือยัง ครับมาทุกคนแล้วอยู่ที่กองทิศแล้ว ครับขออนุญาตนะครับเกณฑ์ของเราต้องเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เนื่องจากว่าเราอยู่ในช่วงระหว่างที่ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ
น้ำเงินชนะ
อ่าครับผม เครื่องเสียงเราพร้อมเนาะ อ่าเครื่องเสียงเราพร้อมอ่า
ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ